สัญญาณที่บอกว่าจะโดนถูกทำรงวินัยเนี่ย ครูฝึก ทุกคนในกองร้อยนะครับครูฝึกมีห้าคนมีรองผบร้อยแล้วก็ผบร้อยมาด้วยนะครับห้าคนรวมแล้วเป็นเจ็ดคนถูกไหม เขาจะเรียกรวมแถวฝึกจะยืนยืนล้อมเราทั้งแถวอ่ะนี่แถวเราใช่ไหมแล้วก็เขาจะยืนล้อมเลยจะมีฝั่งนี้คนหนึ่งฝั่งฝั่งฝั่งนี้คนหนึ่งข้างหลังคนหนึ่งข้างนี้คนหนึ่งอ่าอาจจะมีตรงกลางอีกคนหนึ่งเขาก็จะเดิน เดินวนเดินวนผบร้อยก็จะขึ้นมาพูดหน้าสแตนนะครับว่ามีการรายงานของครูฝึกมาว่านักเรียนทำผิดอย่างนี้นักเรียนทำผิดกฎระเบียบนักเรียนไม่ได้อยู่ในระเบียบวินัยเลยสิ่งที่ห้ามก็ทำนะครับ มันจะเป็นสัญญาณเลยคือมาพร้อมกันหมดก็คือครูฝึกทุกคนมาพร้อมกันหมดรวมทั้งรองผบร้อยและก็ผบร้อยด้วยนะครับ การทำรงวินัย อยู่ต่ำๆแล้วก็ตั้งแต่หนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงเป็นต้นไปนะครับสองชั่วโมงสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงอันนั้นแล้วแต่เกมที่เขาให้เล่นนะครับ ว่าเขาจะจัดมายังไงการทำรงวินัยเนี่ยหนึ่งมีมาเพื่อทำให้วินัยของนักเรียนนะครับได้ปรับขึ้นเกินวินัยมันหย่อนยานเกินก็ดึงให้ตึงสาเหตุหนึ่งก็คือการทดสอบสมรรถภาพร่างกายของนักเรียนนะครับว่ามันพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะครับร่างกายสามารถอดทนได้ขนาดไหนนะครับที่สำคัญเลยคือจิตใจครับมันเป็นการทดสอบจิตใจของนักเรียนนายสิบตำรวจนะครับว่าจิตใจของแต่ละคนนั้นน่ะแข็งแกร่งขนาดไหนโดนแรงกดดันขนาดนี้แล้วโดนทำรงวินัยแล้วโดนแรงกดดันขนาดนี้แล้ว ยังมีเอ่อเสียงหรือมีแบบว่า มีอาการมีการตอบโต้กลับไปหาครูฝึกหรือเปล่า มีการที่ว่าเขาเรียกอะไรอ่ะมีอาการอ่ะแบบสมมุติว่าไม่พอใจกูก็จะบอกว่ากูไม่พอใจคือกูไม่ชอบกูไม่ชอบแบบนี้กูไม่พอใจกูก็ร้องเลยโอ้ยกูไม่ไหวแล้วอะไรอย่างนี้ มันเป็นการทดสอบครับเรื่องสภาพจิตใจว่าเราทนแรงกดดันได้มากขนาดไหนตั้งแต่จากตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะครับอันนี้เป็นเหตุผลที่ผมพอจะทราบมานะครับผมผมก็เลยมาแชร์ให้ฟังนะครับผม